สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิติสงคราม อาชญากรรมลึกลับ ภาวะเงินเฟ้อ การคลังอ่วม ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อ่านคำพยากรณ์ เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง จากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญ เริ่มจากดาวพฤหัสบดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โคจรสองราศี ปัจจุบันโคจรตรงราศีเมษ และจะอยู่ไปถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุน ตามตำราดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษภพที่หนึ่งของดวงเมือง ประเทศจะเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความผาสุก การค้าการขายดี สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดี มีสันติสุข ศาสนาแพร่หลาย กิจการการกุศลก้าวหน้า ปีนี้อายุเมืองครบ สองร้อยสี่สิบสอง ปี ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร จะให้ความยุ่งยาก ให้ผลร้าย ให้โทษทางด้านของกฎหมาย ศีลธรรม คือเกิดการใช้กฎหมาย มาห้ำหั่นกัน หรือที่เรียกว่า นิติสงคราม ชิงไหวชิงพริบ ชิงผลประโยชน์ ทว่าเกณฑ์ร้าย บาปพระเคราะห์การบัญญัติกฎหมายการเงินจะชะงัก เพราะเกิดภัยจากคะแนนเสียงข้างมาก กระทบพรบบางฉบับ เกิดความวุ่นวายในพรรคการเมือง เกิดปัญหายุ่งยาก โดยเฉพาะกฎหมายการเงิน ถ้าดาวเคราะห์เบียนมาจากภพที่แปด บุคคลสำคัญรัฐบุรุษบางคนก็จะถึงแก่กรรม และหากถ้าเกิดในภพสิบเอ็ด หมายถึงรัฐสภาทำนายว่า สสคนสำคัญอาจจะถึงแก่กรรม และต้องมีการเลือกตั้งซ่อม หมอดูชื่อดังเตือนแล้วนะ ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี หมอนิดทวีกูลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัทโรงงานนักธุรกิจห้างร้านต่างๆจะร้องโอดโอยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่งถ้าไม่ปิดกิจการก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้านหรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่า มีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นโคม่าอาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้าน ที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้น เชื่อว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจด้านอื่นๆ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโหรบุษรินทร์ปัทมาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจดีขึ้นตั้งแต่วันเกิดดวงเมือง คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะจรเข้าในเรือนกระดุมพระ ทำให้การเงินดีขึ้น ลาภผลก็ดีขึ้น สินค้าพวกเกษตรกรรมจะขายออกได้ดี และขายได้ราคา ที่สำคัญที่สุดธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายที่ดิน ปลูกบ้านขายก็จะได้ราคา อาจารย์บุษรินทร์ระบุ ทั้งยังอธิบายให้ฟังอีกว่า การที่ดวงการเงินของดวงเมืองคล่องตัว เพราะดาวพฤหัสบดีจรเข้าราศีพฤษภ และมีดาวเสาร์เข้าลาภะอีก ทำให้เสริมกันสองด้าน การเงินประเทศจะเจริญขึ้น รัฐบาลได้รับประโยชน์เหมือนกับว่าที่หวังจะทุ่มเงินลงไปนั้น เงินมันฟูอยู่ก่อนแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงแทบไม่ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษเลย โหรบุษรินทร์กล่าวอีกว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองมีความหวังเรื่องของเงิน อะไรๆก็จะดีไปหมด ฐานะการเงินจะดีขึ้น การเก็บเกี่ยวใช้สอย การเก็บเงิน รวบรวมเงิน เศรษฐกิจจะดีทุกด้าน ภาคธุรกิจจากสูงจนหาต่ำ จะดีไปหมด ได้เงินเข้าสองทาง จากดาวพฤหัสเข้าเรือนกระดุมพระที่ราศีพฤษภ และดาวเสาร์ที่มาจ่อในเรือนลาภะ คือราศีกุมอีกทาง หมอลักษณ์ฟันธงชี้ ทักษิณกลับไทยมาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธงล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่าดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรหลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณเกิดราศีกันมันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาคุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ที่พูดมิใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรมมีหลักวิชาการ จะต้องรู้ว่าในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกันถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะโหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนานกับผมเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาทเรียกว่าร้อนนิรันดร์ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรักสูญเสียบ้านทรัพย์สินสูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้วคิดกลับมามีภัย